สวัสดีครับผม อ่ะผมชื่อน้องตังตังครับผมเนี่ย ไม่ใช่ล่ะ <coughs> ผมเป็นเด็กดื้อ เฮ็ดหยังครับนั่นน่ะ ฮะ เนี่ย เดี๋ยวมันสิหักอีกเด้ ไปตีกลองไป นี่ นี่ เออ โอ้โห หนาวบ่ ตาตังหนาวบ่ ตาตังหนาวบ่ ไปเอากระไปเอาถังมาเก็บแล้ว เดี๋ยว เขาโดนขโมยเด้ ไม่สน ผมจะเล่นอย่างเดียวผมไม่สน เอามาวาดนี่แล้วนี่เอามานี่แล้ว ตังเอาเก้าอี้มาวาดนี่แล้ว เอาแล้ว ลากเก้าอี้มานี่แล้ว อือหือ อ่ะดึงมา ยกมาแล้ว ยกมา มานี่ ลาเอก <laughs>